เคยสงสัยกันไหมครับว่าบรรดานักเทรดมืออาชีพเนี่ยเขามีวิธีวางแผนรับมือกับตลาดทองคำที่ผันผวนสุดๆกันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนการเทรดจริง ๆสำหรับ หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆด้วยกันเลยครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นนะครับ เราจะมาดูแผนการเทรดจริง ๆ ที่ถูกวางเอาไว้สำหรับสัปดาห์ของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ นี่ไม่ใช่การพยายามจะทำนายอนาคตนะครับ แต่มันคือการเตรียมพร้อม คือการมีแผนรองรับเอาไว้ ไม่ว่าตลาดจะวิ่งไปทางไหนก็ตาม ซึ่งแผนนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น สอง สถานการณ์หลักๆ เลยครับ ก็คือแผน A หรือ Short Sell สำหรับกรณีที่ราคาขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง แล้วก็มีแผน B หรือ Buy Limit สำหรับตอนที่ราคาร่วงลงมา เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละแผนเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์แรกกันก่อนเลย นั่นก็คือกลยุทธ์ Short Sell หรือแผนสำหรับตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำว่า short sell กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย มันก็คือการเดิมพันว่าราคากำลังจะลงนั่นเองครับ แล้วแผนนี้มันจะเริ่มทำงานตอนไหนล่ะ ก็ต่อเมื่อราคาทองคำเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปชนโซนที่เราเรียกว่าเพดานราคาที่คาดการไว้ล่วงหน้าครับ ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าน่าจะมีแรงขายเข้ามาเยอะ จนทำให้ราคากลับตัวลงมา จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แผนนี้ไม่ได้ให้เราเทเงินทั้งหมดในครั้งเดียวนะครับ แต่จะใช้วิธีที่เรียกว่าแบ่งไม้ เข้าเทรดเป็น สาม ชุดในราคาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีมากๆเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของความเป็นมืออาชีพเลย ลองดูตารางนี้นะครับ โอ้โห ทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ทั้งราคาที่จะเข้า จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss และเป้าหมายทำกำไรหรือ take profit มันชัดเจนมากๆเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง กับสถานการณ์ที่ สอง นั่นก็คือกลยุทธ์ buy limits ครับคำว่า buy limit เนี่ยก็คือคำสั่งรอซื้อนั่นเองครับ เวลาที่ราคาลดลงมาถึงระดับที่เรามองว่า อืม เป็นราคาที่ดี หรือที่เรียกว่าพื้นราคานั่นเอง แผนนี้ก็จะทำงานตรงกันข้ามกับแผนแรกเลยครับ คือมันจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาถึงพื้นราคาที่คาดการไว้ ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วยพยุงราคาให้ดีดกลับขึ้นไปได้ แล้วก็เหมือนกับแผนฝั่งขายเลยครับ นี่คือกลยุทธ์การเข้าเทรดแบบแบ่งไม้เหมือนกัน ก็คือจะทยอยเข้าซื้อเมื่อราคาลดลงมาถึงแนวรับที่สำคัญแต่ละระดับครับ และแน่นอนครับ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดเหมือนเดิม ทั้งจุดเข้า จุดตัดขาดทุน แล้วก็เป้าหมายทำกำไรสำหรับแผนฝั่งซื้อ จะเห็นเลยว่ามันไม่มีการเทรดแบบใช้อารมณ์เลยแม้แต่น้อย ทีนี้ คำถามก็คือ แล้วแผนระยะสั้นพวกนี้เนี่ยเขาคิดมาจากไหนกัน คำตอบก็คือ มันมาจากมุมมองตลาดที่กว้างขึ้นกว่านั้นครับ คือแผนระยะสั้นพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีฐานมาจากการวิเคราะห์ภาพที่ใหญ่กว่า หรือที่เรียกว่า time frame ที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นกราฟ สี่ ชั่วโมง หรือกราฟรายวัน เพื่อให้เราเห็นภาพรวมและแนวโน้มหลักของตลาดนั่นเอง พอมาดูตารางนี้ปุ๊บ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ว่าโซนราคาที่เราเล็งๆกันไว้ในแผนระยะสั้นเนี่ย มันไปตรงกับแนวรับแนวต้านที่สำคัญมากๆ ในภาพใหญ่พอดีเป๊ะเลย ซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแผนของเราขึ้นไปอีกครับ แต่ว่าการวิเคราะห์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่กราฟนะครับ เราต้องไปส่องด้วยว่าผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าเจ้ามือ หรือวาฬในตลาด อย่างเช่น พวกกองทุนสถาบันใหญ่ๆ เนี่ยเขากำลังทำอะไรกับทองคำในมือของเขาอยู่ ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากครับ คือถึงแม้เราจะเห็นข่าวว่ามีการเทขายทองรายวันเนี่ย แต่พอมาดูภาพรวมของทั้งเดือน เฮ้ย กองทุนกลับซื้อทองเพิ่มซะงั้น นี่อาจจะเป็นสัญญาณของความต้องการซื้อจากสถาบันที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกรายละเอียดทั้งหมดมาแล้วเนี่ย สรุปแล้วตัวเลขไหนล่ะ ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้ สรุปแบบกระชับเลยนะครับสำหรับฝั่งขาขึ้นเนี่ย โซนอันตรายที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยก็คือช่วง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่คือเพดานราคาที่สำคัญของสัปดาห์นี้เลยครับ ส่วนฝั่งขาล่ะ ถ้ามันร่วงลงมา โซนน่าสนใจที่เราต้องมองหาโอกาสก็คือช่วง สี่พัน ลงไปถึง สามพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ นี่คือพื้นราคาสำคัญที่อาจจะมีโอกาสให้เราได้เข้าซื้อนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันนะครับว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วหัวใจของการเทรดที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การพยายามรู้อนาคต แต่เป็นการมีวินัยในการทำตามแผนที่เราวางเอาไว้อย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม